ครับเมื่อเช้าตอน3 โมงเราถ่ายภาพดูตอนกำลังโกยหัวมันอยู่ครับ ตอนนี้ประมาณ เวลาประมาณ5 โมงนะครับ ปรากฏว่าในไร่นี้ ถอนมันขึ้นรถแล้วนี่ครับรถ10 ล้อคันนี้ นี่คือ10 ล้อที่คุยไว้หนึ่ง ดูกันมันใหญ่ขนาดไหนครับ1 10 ล้อ1ไร่ มันเกล็ดมังกรจำโบ้โทษทีพันธุ์นี้มันไจแอนท์นะครับ ไร่พ่อพาพอเพียง ตอนนี้ก็ลองดูว่ามัน เป็นยังไงได้เต็มรถไหม เป็นไง ฝนตกเลยเนาะ <laughs> โอ้โห
ไม่ต้องทราบหรอกเชี่ย
เอาค่าไถ่แพงหน่อยไหม ไปฝากสาวๆไว้กันไม่บอก
เดี๋ยวตาไหวเลยนะ
จะไปไถหนาทางหนากระท่อมดิมันไก่น้ำ
ก็คือนี้ถอนเสร็จแล้ว
เบิ่งได้อยู่ปลูกลงนี่ ได้หลายหลุม10 กว่าทีเอง
นี่คือ
เดี๋ยวเอา มาถึงพอแล้วเนาะ
เหลือกองสุดท้าย
หนึ่งไร่
เป็นไงตามาศ สัมภาษณ์ที่ชื่ออะไรครับ
ผมนะ สามารถ
สามารถ ทำมันมากี่ปีแล้ว
โอ้หลายปีแล้ว
แล้วเคยเห็นไหมเขาทำมันอย่างเงี้ย
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเนี่ยปกติเขาได้1 ไร่ได้กี่ตัน
หนึ่งไร่ก็ไม่ขาดอย่างดี4 ตัน
4 ตัน ทีนี้1 10 ล้อต้องกี่ไร่
ตกเป็น5 ไร่
5-6 ไร่ 4 4 16
มันถึงจะเต็มรถ
เต็มรถ5 ไร่นี่
ประมาณ 5 ไร่
5 ไร่เต็มรถอันนี้นี่กี่ไร่เนี่ยเต็มรถเนี่ย
อันนี้1 ไร่
1 ไร่เต็มรถ
เต็มรถ
<laughs> เห็นจัดๆเลยนะ
นี่นะจ๊ะ
แล้วเขาท่าไหม
เขาท่า
นี่พันไจแอนท์เบอร์ 1
พันไจแอนเบอร์ 1
เปอร์เซ็นต์เป็นไงคาดว่า
ไม่กล้าคาด
คาดว่าไม่ต่ำกว่า
ไม่ต่ำกว่า25
โอ้25เลยเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรู้กันว่าจะจ่าเดี๋ยวถ่ายดูให้ดูว่ามันได้กี่ตันนะรถคันนี้
เดี๋ยวจะถ่าย ไปเทก่อนตอนนี้คาดว่า
นี่คาดว่าได้เอาได้คาดว่าคะแนนว่ากี่ตันเนี่ยเอาลองดูคร่าวๆที่นี่
อันนี้คร่าวๆก็16 ตัน
16 ตันขึ้นอันนี้รถคันนี้มันใหญ่มันต่อคอก นะครับ10 ล้อคันนี้พันพิเศษใส่เต็มที่18 ตัน แต่ว่านี่มันไม่เต็มเท่าไหร่ก็16 ตันคาดว่า16 ตัน เปอร์เซ็นต์แป้งที่คาดไว้
ได้
25% คอยดูว่าพรุ่งนี้ไปเทแล้วเนี่ยจะถ่ายให้เห็นจัดๆเลยว่าคันเนี้ย ทะเบียนเนี้ย
9850
849850เนี่ยคันเนี้ย ทะเบียนรถเท่าไหร่ไอ้ทะเบียนรถขนาดเนี้ย ใบขายมันจะออกมาเท่าไหร่คอยดูกันพิสูจน์กันเลยว่า1 ไร่ได้1 10 ล้อแหละแต่จะเต็มไม่เต็มเนี่ยคาดว่าจะเต็ม นะครับก็ไม่ต่ำกว่า15 ตัน ในประเทศไทยนี้มีไร่นี้ไร่แรกในประเทศไทยในโลกที่ทำได้นะครับ เทคนิคต่างๆอยากรู้ อยากให้ทำได้ ก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0819761421 สุทธิโคราชไร่พ่อพาพอเพียงฉบับเดิมเจ้าเก่านะครับ สุทธิโคราชนะครับ
ตอน
ถ้า อยากร่ำอยากรวยเพราะการปลูกมัน ก็โทรปรึกษาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ไม่มีการโกยหัวแล้วคาดคะเนได้ว่าจะเท่านั้นเท่านี้ แต่อันนี้ที่ไร่พ่อพาพอเพียงในของจริงทั้งนั้นนะครับ ไม่แน่จริงไม่กล้าถ่ายพิสูจน์ให้ดูนะครับ นี่คือ1ไร่ครับ นี่คือ1ไร่นะเห็นจะๆเลยนะครับ1ไร่ พันนี้ที่ลงก็คือ7ไจแอนท์เบอร์1นะครับ1ไร่ปลูกด้วยระบบน้ำหยด นะครับ
ต้องเอามาเต็มดอก
ระยะที่ปลูกก็คือ1เมตรคูณเมตร 20นะ
เดี๋ยวเขาวิ่งตามทางเว้ยคันนี้ไม่เต็ม
เนี่ย ก็เห็นจ่าๆอยู่
แต่ว่ากดหนาเพียบ
พื้นที่แค่เนี้ย1ไร่1ล็อกสปริงเกอร์1ล็อกหนึ่งเนี่ย
ข้อเก่าเลยนะ
ก็ดูว่ามัน
ใส่ข้อเก่า
จะเจ๋งไหมนะครับ
พกเองเนาะ
พิสูจน์ได้ที่ไร่พ่อพาพอเพียง นะครับ เนี่ยรออีกสัก 2-3 ก้อนนะฮะ โอเคครับสวัสดีครับ